นี่ก็ประกันก็มาถึงแล้วครับ
อันนี้ อันนี้กี่วันได้ถ้าเราไปทำเช็ค
ก็ขึ้นอยู่กับศูนย์ครับ
อ๋อ
ครับ
ขึ้นอยู่กับศูนย์
กันธนชาติ
เราเรา
มาเรียบร้อยแล้ว เราเราก็มีประกันเหมือนกันครับ พี่แกก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอเอาใบเคลมจากพี่แกครับ
ประกันก็ถ่ายแล้วว่าคุณออกมาจากตรงไหนวะ คุณมาชนยังไง
เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าตรงไหนบ้าง ก็มีที่ตรงนี้ครับ นี่นะ หนึ่ง
ใครขับรถคันนี้ครับเดี๋ยวขอใบขับขี่หน่อยครับ
สองสาม ใช่ครับพี่
เดียวเดียว
ตะตุงว่าผมซื้อใบขับขี่เอานะผมก็ซื้อจริงๆนะ
แซมฝีมือใคร
โอ้ยเราเราอย่าไปทำเป็นเซียนครับ เดี๋ยวไปหลายรอบเนี่ย หยอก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 
เดี๋ยวขอใบเคลมให้เขาก่อนนะ
เดี๋ยวให้แก เดี๋ยวรอ พี่แกก่อน
ว่าไม่เคย เคยการนี้ครับไม่รู้ว่า
ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ
อันนี้เข้าศูนย์ศูนย์เราเลยหรือเปล่า
ของพี่นะครับเดี๋ยวได้รับใบเคลมจากผมไปนะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
อ่า
ไปเปลี่ยนใบเคลมของเมืองไทย
อ๋อ
เนาะต้องใช้สิทธิประกันของพี่
อ๋อ
นะครับ จะใช้สิทธิ์ทางธนาคารไม่ได้เดี๋ยวค่าเสียหายเดี๋ยวประกันภัยไปเรียกร้องกันเอง
อ๋อ
โอเคครับ
นะครับ เดี๋ยวผมออกใบเคลมให้ของเดี๋ยวพี่ได้ไปก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วแล้วผมก็ไปติดต่อของเมืองไทย
ใช่ครับ
อ๋อคือผมรับใบนี้เสร็จปุ๊บผมก็
ใช่ครับไปเปลี่ยนใบเคลมครับพี่
กลับ
เปลี่ยนใบเคลมเป็น
โอเคครับ
ใช่ครับของเมืองไทย
ของเมืองไทยประกันภัย
แล้วก็เอาใบเคลมเมืองไทยไปเข้าที่ศูนย์ได้เลยนะครับ
โอเคครับผม อันนี้เขากำลังเอาใบเคลมให้ก่อน ออกกำลังออกใบเคลม
ใบขับขี่ใบขับขี่
ใช่พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้า ถ้าไม่มีใบขับขี่นี่คุณผิดเต็มเต็มใช่ไหม
ถ้าเป็นฝ่ายถูกไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็น
นี่ครับพี่
อ๋อ
ฝ่ายถูกเนี่ยไม่มีใบขับขี่ไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นฝ่ายผิดนะครับไม่มีใบขับขี่ประกันภัยไม่คุ้มครองรถเรา
อ๋อ
สมมติคันนี้เป็นฝ่ายผิดนะครับไม่มีใบขับขี่ประกันภัยไม่คุ้มครอง
ครับครับ อ๋ออันนี้เขามีใบขับขี่ก็คุ้มครองโอเคครับขอบคุณครับที่แนะนำ
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ ถ้าเป็นไฟถูก
เราไม่ต้อง
ไม่มีใบขับขี่ไม่เป็นไรนะ
เรา
ไม่เป็นไรถ้าฝ่ายผิดไม่มีกับใบขับขี่นี่โดนเต็มเต็ม
ครับผม
ไม่คุ้มครองครับ
ใช่ใช่ใช่โทรหาผมเมื่อกี้แล้วผมกดรับสายแล้วทำไมไม่ได้ อ๋อตกแรงเลยใช่ไหมพี่
ซีเรียสอันนั้นก็
ของพี่ก็มีสามชิ้นของพี่
อันนั้นไม่รู้จะดีใจอะไรนะ ยียดยกนิ้วให้อีก
ได้พี่
เดี๋ยวต้องไปสั่งสอนกันนะ เดี๋ยวต้องไปสั่งสอนก่อน
เดี๋ยวต้องสั่งสอนกัน
เดี๋ยว ต้องเออโอ้ อื
เอ้ยตีตีพี่แซมทำไม
ม
ก็ต้องก็ต้อง
เบิ่งว่าแม่มันตีลิ้นปีโคตรเจ็บเลยอ่ะ ยีที่ทำคืนเยียดคืนนะบอกเบิ่งว่านิสัยอ่ะ
รถที่เป็นมีประเภทหนึ่งบริษัท
อืม
ได้เจอแน่
เมืองไทยประกันภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แกเอาไปเคมให้ก่อนอย่าไปเจาะแจ๊กันน้องอุ้มเยอะ
เราต้องไปเหยียบไปเรียนก่อน ถ้าเป็นของเมืองไทยประกันภัย ได้ ทำสีใหม่ที่ลูก
<laughs> อุ้มอยากได้สีอย่างอุ้ม เอาทีเดียวเลยไหมเอาเอาเอาสีเขียวเลยไหม
ไม่ที่เดียว
เอา
ฮะ จัดสีเขียวเลยเนาะ
ซื้อไม้ได้ไหมซื้อไม้ได้ไหม
แม่ แม่บอกว่า
คุณแม่
จากจากสีนี้จะเอาเป็นสีเขียวเลย
ไม่ต้องเข้มหรอกซื้อไม้เลย
เย้เขาคุยธุระกันอยู่ อันนี้เขาอยาก
ไร้สาระ
เขาจะเห็นสีใหม่เป็นสีเขียวนะแม่เนาะ
เออเรื่องแสงเลย
เออเป็นสีเขียว จัดเลยวะสีเขียวเรื่องแสงเลยวะ จัดไปงบสักสาม
แซม
สามรายการนะครับพี่
หมื่นไป
สามรายการ
แซมมาฟัง
มีกระบะนะครับพี่เนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม นะ
สามรายการ มีอะไรบ้าง
ครับมีกระบะนะพี่เนาะกระบะด้าน
ครับผม
กระบะ
ขวานะครับ
ครับ
ครับผม
เสาเก๋งประตูด้านขวา
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ประตูหลัง
ครับ
ครับผม
นะครับสามรายการนะครับ
โอเคครับ สามรายการ
นี่ครับ พี่ก็ขี่รถเร็วเหมือนกันนะเนี่ยจากน้องกีใช่ไหม
ประกันอยู่ตรงไหนครับของธนาคาร
ผมอยู่น้องกี่ครับ
น้องกี่อู้ทำไมมาเร็วเนี่ย
หกสิบกิโล
สิบกว่าโลใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
โอ้ พี่ก็เหยียบเหมือนกันนะ <laughs> อันตรายเลย เบา
ใช้เวลาสามสิบนาทีจากน้องกีมานนดินแดงก็ประมาณ
เนี่ยเหรอรถพี่
หกสิบหกสิบเจ็ดสิบโล
ฮะ
เนี่ยเหรอรถพี่เขา
อ๋อนี่เหรอพี่รถพี่
เดี๋ยวพี่เป็นขึ้น
อ๋อครับผม
โอเคครับ
เปิดวันที่สิบหกอันนี้ก็ สิบสี่สิบห้าสิบหกอีกสองวัน
เพราะวันทำการทั่วประเทศพี่
อ๋อครับผมอันนี้เขาหยุดเนาะ
ใช่ครับพี่
หยุดสงกรานต์ครับ
ของพี่นะครับเอาไปเคลมเคลม
นี่
เข้าไปได้เลยของพี่เรียบร้อยครับ
อ่า
เรียบร้อย ก็คือผมจะกลับได้เลยใช่ไหม
กลับได้เลยครับพี่
อ๋อ
โอเคครับ
เพราะเดี๋ยวประกันพี่น่าจะวิ่งไปหาที่บ้าน
อ่าได้ครับ
ครับไปเคลมเนาะ
ครับผม
โอเคครับพี่เรียบร้อยครับผม
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
มา
อ่ะ
ของเรา
อ่ะ
เดี๋ยวผมกลับแล้วครับ
แม่
เรียบร้อยครับ
พี่ครับไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ
ผ่าน
<laughs> <laughs>
ไม่เป็นไรครับ
มันผิดพลาดกันได้ครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับผม พี่เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
เจอกันแบบดีๆ
พี่ครับ พี่ ผมกลับก่อนนะ สวัสดีครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็
ไปเรา อ่ะ
เนี่ย อ๋อ อันนี้ตะตุงมาเปิดตรงนี้อีกแล้วนะ
เอา
ก็มันนี่หนาอีหลีเด้ นางทางใดบ่ฮู้จักควบอันนี้เจ้าของ
เย็บฝ่าดาพื้น
สิอดบ่ได้นี่มันหลายรอบเลย
แซม ระวาตีโค้งอันนี้มันเตลิดมา
ไป
เสร็จแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวไปโดนเขาอีก
สำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วนะ บ๊ายบาย
เอา